เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่ผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงโปเกมอนตัวใหม่ที่มันกำลังจะเข้ามาในเกมเร็วๆนี้นะฮะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่เข้ามาในเซิร์ฟทดสอบแล้วนั่นก็คือ Umbreon หรือว่าแบล็กกี้แล้วก็ Leafeon หรือว่า ลีเฟียนั่นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปี จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สะดวก เติมง่าย ปลอดภัยแน่นอน เติมเกม Pokemon Unite ราคาพิเศษสำหรับ FC ช่อง BBQ Gamer ลดสูงสุดถึง 1,000 บาท นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV PUBG และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมโค้ดเกม เติมไว เติมง่าย สนใจจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ในเซิร์ฟทดสอบก็จะมี Umbreon หรือว่าแบล็กกี้เนี่ยเป็นสาย Defender นะครับให้เราได้ทดสอบได้เล่นกันแล้วนะ ส่วน Leafeon หรือว่า ลีเฟียทุกคนรู้หรือเปล่ามันจะมาเป็นสายอะไรครับ จากข้อมูลที่ผมได้มาถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้มันจะเป็นสาย Speedster ครับผม ซึ่งสาย Speedster ก็จะเปรียบเสมือนสาย Assassin หรือว่านักฆ่าในเกมอื่นๆนั่นเองนะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็จะมี damage ที่แรง ความพริ้ว ความคล่องตัวสูง แต่ว่าเลือดน้อยนั่นเองนะครับผม สามารถเข้าไปล้วงฝ่ายตรงข้ามได้แบบรวดเร็ว แล้วก็เก็บ kill ได้แบบสบายๆนั่นเองนะฮะ แต่สายนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอาศัยการใช้เทคนิคในการเล่นสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างบางนะ ต้องอาศัยเทคนิคต้องหาช่องทางในการล้วงฝ่ายตรงข้ามตัวบางๆให้ได้นั่นเองนะครับ โดย Umbreon หรือว่าแบล็กกี้มันก็จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์หลักในวันที่ 25 พฤษภาที่จะถึงนี้นะครับผม ส่วน Leafeon หรือว่า ลีเฟียเนี่ยจะเข้ามาในวันที่ 7 มิถุนายนนั่นเองนะครับ ซึ่งหมายความว่า Leafeon หรือว่า ลีเฟียเนี่ยมันจะเข้ามาให้เราได้ test กันในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบกันก่อนนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะมาวันไหน ทีนี้เรามาดูรูปกราฟิกอันนี้ดีกว่านะครับ ผมก็เอาข้อมูลมาจาก Twitter ของคุณเอชิโกอีวีนะฮะ เขาบอกว่ารูปนี้เนี่ยมันจะอัปเดตเป็น background ของเกม หลังจากมีการอัปเดตมานะครับผม มันก็จะประกอบไปด้วย EV ทั้งหมด 5 ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีชุดต่างๆ ครบเซตตามนี้เลยนะ ซึ่งบางตัวตอนนี้ชุดพวกนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับ และผมคิดว่าชุดใหม่ๆที่จะมาของตัวใหม่ๆเนี่ยก็น่าจะเป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับโปเกมอนจำพวก EV EV พวกนี้นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เป็น skin หรือว่า holowear ป้ายสีเขียวนั่นเองนะครับก็จะมี Defender Attacker แล้วก็ Speedster ใครที่กำลังรอจัดทีมนี้อยู่ผมว่าน่าจะถูกใจกันอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูราคากันบ้างดีกว่านะครับ จากกิจกรรมที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ว่าให้เราเนี่ยเล่นโปเกมอนตามที่เขาระบุเอาไว้เพื่อเอาไปแลกกล่องนะครับ กล่องอันนี้มันก็จะมีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์อยู่ภายในนะ ซึ่งจากที่ผมไปถามน้องๆมานะครับ ก็ได้คำตอบว่า 1 กล่องที่เราแลกมาเนี่ยจะมีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์อยู่ 25 ชิ้นนะครับ ซึ่งการที่เราจะเอามาแลกอยู่ใน license ของโปเกมอนตัวนั้นๆ ตามที่เราต้องการหรือว่าใบอนุญาตนะครับ ก็ต้องใช้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ตรงนี้ทั้งหมด 100 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็หมายความว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราต้องรอทำกิจกรรมให้ครบทั้งหมด 4 ครั้ง เราถึงจะแลกโปเกมอนมาได้ 1 ตัวนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมี Umbreon ประกอบด้วยนะครับผม และตามข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีลีเฟียหรือว่า Leafeon เนี่ยรวมอยู่ในนี้ด้วยในกิจกรรมถัดไปนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดกล่องนี้ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะฮะอาจจะมีโอกาสที่เราจะสามารถเปิดชิ้นส่วน Umbreon ได้นั่นเองนะครับหรือไม่ก็ต้องรอกล่องจากกิจกรรมต่อๆไปนะยังไงก็เก็บไว้ก่อนละกันนะครับส่วน Umbreon เนี่ยในสัปดาห์แรกก็จะเปิดขายจำนวน
Okay.
575 เพชรนะครับหลังจากนั้น 1 สัปดาห์ก็จะเปิดขายเป็นเหรียญในเกม 12,000 นะครับและผมก็คิดว่า Leafeon หรือว่าลีเฟียก็จะมีการขายจำนวนนี้ด้วยเช่นกันครับผมสรุปนะครับ Umbreon หรือว่าแบล็กกี้จะมาในวันที่ 25 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับส่วน Leafeon หรือว่าลีเฟียก็จะมาในวันที่ 7 มิถุนายนเดือนหน้านั่นเองนะครับราคาขายก็จะเปิดตัวอยู่ที่ 575 เพชรหลังจากนั้นก็จะมีการใช้เหรียญในเกมซื้อได้ในจำนวน 12,000 เหรียญนั่นเองก็คิดว่าทั้ง Umbreon แล้วก็ Leafeon เนี่ยน่าจะมีราคาเท่าๆกันเหมือนกับโปเกมอนตัวอื่นนะครับและเช่นเคยครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับคัด